สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ ยี่สิบห้า ในบทที่ เจ็ด นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับก็ เซียวเหยียนของเราก็ได้ พันฝึกนะครับท่า สามพัน อัศนีนิมิตกายอ่ะจนได้ขั้นที่ที่สองใช่ไหมครับแล้วก็ กำลังจะออกเดินทางสู่เทือกเขา เทือกเขาเอ่อเทียนมู่นะครับที่จะไปฝึกในบ่อน้ำนะครับที่เข้าได้แค่สิบคนนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่เจ็ด แม่นางเฟิง ปลายทางเทือกเขาอันเขียวชอุ่มเงาร่างผอมสูงสายหนึ่งย่างเท้าแช่มช้าออกจากป่าดงที่มืดดำนั้นคล้อยหลังการปรากฏตัวของเงาร่างสายนี้กลิ่นคาวเลือดจางๆพลันแผ่กระจายในรัศมีสิบลี้สัตว์อสูรใดๆก็ตามได้กลิ่นเข้าล้วนจะลนลานถอยหนีอย่างตื่นตูม ออกเดินทางจากเทือกเขาผืนนี้เซียวเหยียนใช้เวลาเกือบยี่สิบวันระหว่างนั้นต้องนอนกลางดินกินกลางทรายแม้จะลำบากกายทว่าป่าทึบว่างเป็นสถานที่ซึ่งเหมาะแก่การเคี่ยวกรำผู้คนอย่างแท้จริง เซียวเหยียนในขณะนี้ภายนอกแลดูเลอะเทอะมอมแมมคราบเลือดของสัตว์อสูรนานาชนิดกระเซ็นเปรอะตามเสื้อผ้าผมเผ้ากระเซาะกระเซิงเหมือนคนป่าไม่มีผิด กลิ่นอายสังหารแต่เดิมอันตรธานสิ้น แต่ยามลูกตาดำจัดคู่นั้นเหลือกขึ้นผู้ไวสัมผัสเท่านั้นจึงจะทราบว่าความรู้สึกที่ชวนให้ผู้คนเสียวสันหลังกลับมิได้สลายไปแต่เล้นลึกเข้าในกระดูกของเขา คนผู้หนึ่งที่รูปลักษณ์ไม่สะดุดตาแต่แผ่ซ่านความร้ายกาจในกระดูกจึงนับว่าเป็นบุคคลที่อันตรายอย่างแท้จริงเพราะเขาสามารถกำนันหนึ่งท่าโจมตีระดับพิฆาตแก่ผู้คนโดยไม่ได้ตั้งตัว ยืนอยู่สุดปลายทางเทือกเขาทอดมองถนนใหญ่สายหนึ่งเบื้องล่างและเห็นเงาคนขวักไขว่ได้ยินเสียงคนเซ็งแซ่เซียวเหยียนอดสติเลื่อนลอยไม่ได้การฝึกตนคือเรื่องที่โดดเดี่ยวแห้งแล้งจริงๆใครจะกลายร่างเป็นผู้แกร่งกล้านั้นจะได้รับการนับถือยำเกรงในสายตาผู้อื่นความวิริยะอุตสาหะและความอดกลั้นต่ออารมณ์ว้าเหวที่ผู้ฝึกตนต้องอุทิศทุ่มเทนั้นคือสิ่งที่คนทั่วไปยากจะจินตนาการได้ สัจธรรมข้อนี้นับตั้งแต่ออกจากเมืองอูฐานเขาก็บรรลุแจ้งยามนี้ยิ่งทวีความลึกซึ้งถ่องแท้ ภูลมหายใจยืดยาวเซียวเหยียนใช้นิ้วคลึงหว่างคิ้วเนื่องจากช่วงนี้หมกมุ่นกับการหล่อหลอมจนแทบจะเป็นความเคยชินดังนั้นร่างมายาในกระแสธารแห่งจิตวิญญาณนั้นจึงต้องรองรับการหล่อหลอมของเพลิงหฤทัยดาวตกตลอดเวลาแม้จะเป็นภาระหนักที่ใช้สมาธิสูงสำหรับเซียวเหยียนแต่ดีที่เขาเป็นนักปรุงโอสถทราบว่าจะผ่อนคลายความอ่อนล้าอย่างไรจึงไม่ถึงกับอึดอัดทรมาน การปะทุพลังงานของเทือกเขาเทียนมู่ใกล้จะเริ่มแล้ว ดีที่ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลด้วยความเร็วของข้าครึ่งวันน่าจะถึง เซียวเหยียนเอาแหวนเอาแผนที่จากแหวนบรรจุออกมาดูอย่างละเอียดจากนั้นเลื่อนสายตาไปทางขอบฟ้าทิศเหนือพลางพึมพำไว้ไหล่คราหนึ่งปีกอัคคีสีเขียวหยกค่อยๆสยายออก หลังทราบว่าปีกกระดูกของตนเป็นสมบัติของเผ่าหงฟ้าอสูรเผ่าหงเผ่าหงสาอสูรฟ้า เซียวเหยียนเริ่มระวังตัวมากขึ้นความยิ่งใหญ่ของเผ่าหงสาอสูรฟ้าเหนือกว่าหอวัชรวายุเขาไม่อยากหาเรื่องยากใส่ตัวในเวลาเช่นนี้ฉะนั้นจะใช้ปีกกระดูกในยามคับขันเท่านั้นแม้ความเร็วลดลงมากแต่เพื่อชีวิตน้อยๆจำต้องอดทนใครจะไปรู้ว่าซากสัตว์อสูรนั้นมีประวัติอลังการถึงปานนี้ ปีกอัคคีแผ่สยายเซียวเหยียนแตะปลายเท้ากับพื้นร่างเหินลอยขึ้นตามด้วยหนึ่งเสียงดังฟิวกลายเป็นเงาร่างสีเขียวนวลสายหนึ่งพุ่งโฉบไปยังฟากฟ้าทิศเหนือ ต่อให้ทอดตาทั่วทวีปมัชฌิมเหนือ ชื่อเสียงของเทือกเขาเทียนมู่ก็ยังเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายสาเหตุสำคัญย่อมหนีไม่พ้นบึงโลหิตเทียนซานที่จะปรากฏขึ้นทุกสามปีสรรพคุณวิเศษของมันก็คือแรงดึงดูดมหาศาลต่อผู้คนมากมายในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นหนุ่มเป็นคนรุ่นหนุ่มสาว เพราะคุณสมบัติเสริมแกร่งกระดูกและเพิ่มพลังฝีมือของบึงโลหิตมีผลต่อชนชั้นผู้เยาว์มากกว่า แน่นอนเพื่อบ่มเพาะอัจฉริยะยุ่นยะรุ่นเยาว์ในสังกัดนั้นกลุ่มอิทธิพลใหญ่ทั้งหลายย่อมให้ความสนใจบึงโลหิตเทียนซานระหว่างระดับมหาราชันยุทธและระดับปรมาจารย์ยุทธมีสันปั้นน้ำขนาดใหญ่ขวางกั้นอยู่ในทวีปมัชฌิมระดับมหาราชันยุทธถูกเรียกขานว่าผู้แก่งกล้าก็จริงแต่มีเพียงบรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธจึงจะได้รับยกย่องเยี่ยงผู้แก่งกล้าอย่างแท้จริง สำหรับวงตระกูลใดก็ตามมหาราชันยุทธคือพละกำลังชั้นดีปรมาจารย์ยุทธคือพละกำลังชั้นยอดภายในวงตระกูลหนึ่งขอมีผู้ ขอมีเพียงผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งชื่อเสียงและอิทธิพลย่อมขจรกระจายยิ่งกว่าวงตระกูลที่มีมหาราชันยุทธสิบคน แต่ไม่มีปรมาจารย์ยุทธสักคนเดียวนี่คือพลานุภาพแห่งระดับปรมาจารย์ยุทธ และข้างต้นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าช่องว่างระหว่างมหาราชันยุทธกับปรมาจารย์ยุทธนั้นกว้างใหญ่เพียงใด แน่นอนหากในวงตระกูลมีระดับเซียนยุทธคนหนึ่งต่อให้เซียนยุทธผู้นี้ไม่เคยดูแลกิจการในตระกูลมาก่อนก็ตามตระกูลนั้นๆจะกลายเป็นจอมอิทธิพลแห่งดินแดนเช่นกันกลุ่มอิทธิพลใหญ่อย่างหอวชรวายุขณะสนทนากับตระกูลเหล่านี้อย่างต้องให้ความเกรงใจ ระดับเซียนยุทธต่อให้วางไว้บนทวีปมัชฌิมก็นับเป็นสุดยอดผู้แก่งกล้าอย่างแท้จริง ในจักรวรรดิเจียหมาหรือแดนอันธการแค่มีระดับมหาราชันยุทธหรือระดับปรมาจารย์ยุทธเพียงคนเดียวก็ถูกให้ยกเป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งแล้วแต่กลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งที่ว่านั้นเมื่อวางบนทวีปมัชฌิมยังเก่งนับเพียงเป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นสองเท่านั้นนี่ก็คือความแตกต่าง ส่วนระดับเทพยุทธกลุ่มอิทธิพลที่มีผู้แก่งกล้าระดับตำนานเช่นนี้ได้กลายเป็นผู้อยู่เหนือโลกไปแล้วการชิงดีชิงเด่นระหว่างกลุ่มอิทธิพลทั่วไปก็คือเด็กเล่นขายของในสายตาของพวกเขาคู่แก่งกล้าระดับเทพยุทธแค่โบกมือเบาๆก็สามารถสลายกำลังข้าศึกได้ทั้งกอง แน่นอนเสี่ยวเหยียนยังห่างจากขอบเขตนั้นอีกไกลนะ ตอนนี้เขาคิดว่าต้องทะลวงด่านมหาราชันยุทธเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธให้ได้มีเพียงเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธเขาถึงจะมีคุณสมบัติพบหน้าสวินเอ๋อตระกูลกู่ที่อยู่เบื้องหลังสวินเอ๋อนั่นกลับมิได้อยู่ในหนึ่งในหอคอยหนึ่งตำหนักสองตำหนักสามหุบเขาหอจตุรทิศอะไรที่ว่านั่น แต่เซียวเหยียนแน่ใจขุมกำลังของตระกูลกู่ต้องไม่ด้อยไปกว่าหอคอยโอสถหรือกระทั่งตำหนักเจดพูดหากเขาจะพาสวินเอ๋อออกจากตระกูลนั้นได้อย่างราบรื่นก็ต้องมีพลังฝีมือที่ทำให้พวกเขายอมรับหรือหมดปัญญาตอบโต้และปัจจัยสำคัญเพื่อไปสู่จุดนั้นก็คือบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยุทธ แม้ตอนนี้เซียวเหยียนคือมหาราชันยุทธเก้าดาวบวกกับการฝึกหนักในช่วงอยู่ในป่ายี่สิบวันที่ผ่านมาพลังฝีมือรุดหน้าเป็นอันมากแต่ยังห่างจากการทะลุด่านมหาราชันยุทธไม่น้อยมหาราชันยุทธเก้าดาวแม้ขาดอีกหนึ่งดาวก็เข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธแต่หนึ่งดาวที่ว่านี้กลับทำให้ผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นนับไม่ถ้วนต้องจอดนิ่งกับที่ตราบจนสิ้นลมหายใจ และด้วยสาเหตุนี้เองบึงโลหิตเทียนซานที่มีคุณสมบัติช่วยให้ผู้คนทะลุคอขวดได้จึงทำให้กลุ่มอิทธิพลทั้งหลายทั่วทั้งทวีปมัชฉิม ต่างพากันบึงมาที่นี่ จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้ได้เป็นหนึ่งในรายชื่อสิบคน บึงโลหิตเทียนซานที่เลอค่าปานนี้ตามหลักแล้วควรถูกยึดครองโดยกลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่ทั้งหลายถึงจะถูกแต่จนบัดนี้กลับไม่เคยมีกลุ่มอิทธิพลใดยึดครองเป็นผลสำเร็จสักรายแม้แต่หอวัชรวายุก็ยังได้แต่หมายมั่นในใจอย่างไรเสียบึงโลหิตเทียนซานพัวพันถึงกลุ่มอิทธิพลมากมายหากคุบไว้คนเดียวยอมจะตกเป็นเป้าโจมตีของมวลชนนอกจากนั้นหอวัชรวายุไม่ใช่ไม่มีคู่แข่งสี่หอแห่งทวีปมัชฉิมต่างหากต่างที่ไม่ลงรอยกันแล้วมีหรือจะยอมให้หอใดหอหนึ่งผูกขาดดังนั้นภายใต้การคุมเชิงของแต่ละฝ่ายบึงโลหิตเทียนซานจึงไร้เจ้าของตราบจนทุกวันนี้ แน่นอนถ้าจะให้พูดถึงเจ้าของจริงๆก็ต้องยกให้พวกสัตว์อสูรเจ้าถิ่นในเทือกเขาเทียนมู่แต่เสียดายมนุษย์ไม่มีทางวางมือเพราะเหตุนี้ความเย้ายวนใจของบึงโลหิตเทียนซานเพียงพอทำให้พวกเขามุ่งมาที่นี่โดยไม่คำนึงถึงชีวิต หลังเซียวเหยียนเร่งร้องเดินทางได้ห้าชั่วโมงโดยไม่หยุดพักภูเขาลูกใหญ่ที่ปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบปรากฏแก่เส้นสายตาในที่สุดเทือกเขาเทียนมู่น่าจะเป็นเทือกเขาที่ใหญ่โตโอฬารที่สุดเท่าที่เซียวเหยียนเคยเห็นในหลายปีนี้กระทั่งเทือกเขาสัตว์อสูรของจักรวรรดิเจียมาก็มีอาจนำมาเทียบเคียง ม่านหมอกหนาแน่นที่คลี่คลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเทือกเขาทำให้ผู้คนยากจะแลเห็นสิ่งที่อยู่ภายในนั้นอีกทั้งในม่านหมอกคล้ายยังประกอบด้วยพลังงานมหาศาลภายใต้พลังงานเหล่านี้ต่อให้เป็นเซียวเหยียนก็ต้องขวัญสถานมิน่าไม่มีใครกล้าบินฝ่าเข้าไปน่านฟ้าผืนนี้ราวกับถูกปิดตายก็มิปาน ยืนอยู่หน้าผาสูง มองดูทางเทือกเขาด้านล่างเห็นคลื่นมนุษย์ดำทะมึนเบียดเสียดยัดเยียดเซียวเหยียนอดหนังศีรษะชาไม่ได้แม้ทราบว่าบึงโลหิตเทียนซานมีความเย้ายวนใจสูงแต่เมื่อเห็นฝูงชนแน่นขนาดปานนี้เขายังรู้สึกตกใจใครจะเป็นหนึ่งในสิบคนท่ามกลางฝูงชนมากมายมหาศาลนี้นับว่าระดับความยากนั้นสูงมากจริงๆหัวเราะคืนคำหนึ่งเซียวเหยียนเลือกสถานที่ร้างคนแห่งหนึ่งพาร่างล่อนลงเหนือยอดเขาห่วงวูบวาบไม่กี่คราปรากฏขึ้นเหนือไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนอกเทือกเขาเทียนมู่เขากวาดมองสี่ทิศพบว่ายอดไม้ที่รายล้อมล้วนมีคนไม่น้อยนั่งขัดสมาธิอยู่ เนื่องจากเทือกเขาเทียนมู่มีหมอกหนาปกคลุมและในนั้นยังชุกชุมไปด้วยสัตว์อสูรฝีมือแกร่งดังนั้นทางเข้าที่ปลอดภัยจึงมีจึงมีเพียงสามทางและจุดที่เซียวเหยียนอยู่ก็คือหนึ่งในนั้นทว่าตอนนี้ทางเข้าทางเข้านั้นเนืองแน่นไปด้วยผู้คนเรียบร้อยแล้ว ขณะเซียวเหยียนนึกตระหนกกับความอึกทึกคึกโครมตรงหน้าปรากฏเสียงนกกระเรียงกู่ร้องว่าวแว่วมาแต่ไกลพลันเรียกสายตาทุกคู่โดยรอบ เซียวเหยียนหันมามองเช่นกันเพียงเห็นลิบๆออกไปกระเรียงยักษ์สีรุ้งตัวหนึ่งกำลังกระพือปีกบินมาทางเทือกเขาเทียนมู่ด้วยความเร็วสูงขนสีรุ้งภายใต้แสงตะวันสะท้อนความระยิบระยับจับตางามตระการเป็นพิเศษ ถึงกับเป็นกระเรียงวิเศษเจ็ดสีงั้นเหรอนี่มันพาหนะของแม่นางเฟิงของหอวัชระวายุไม่ใช่เหรอ เมื่อฝูงชนแลเห็นกระเรียงยักษ์สีรุ้งกระพือปีกมาเสียงอุทานแพร่ดังทันใดได้ยินเสียงอุทานเซียวเหยียนชะงักงันตามด้วยมุ่นคิ้วเล็กน้อยหอวัชระวายุอีกแล้ว กระเรียงยักษ์สีรุ้งตัวมหึมาโบยบินลัดฟ้าพริบตาเดียวก็นำพากระแสลมหอบหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องนอกเทือกเขาเทียนมู่ชั่วขณะนั้นสายตาเกือบทุกคู่เพ่งมองบนฟ้าเป็นจุดเดียวโดยไม่ได้นัดแนะแม่นางเฟิงแห่งหอวัชรวายุมีชื่อเสียงบนทวีปมัชฉิมเหนือพอสมควรคนส่วนใหญ่ล้วนทราบว่าสตรีนางนี้มีพรสวรรค์สูงล้ำถูกประมุขหอวัชรวายุบุรพารับเป็นศิษย์คนสุดท้ายฟังว่าในบรรดารุ่นเดียวกันนางมีโอกาสสูงสุดที่จะได้รับเลือกเป็นประมุขหอคนถัดไป ขุมกำลังของหอวัชรวายุต่อให้ทอดตาทั่วทวีปมัชฉิมก็จัดอยู่ในอันดับต้นๆผู้ใดสามารถครอบครองมันได้ฐานะย่อมจะสูงขึ้นพรวดพราดฉะนั้นคนไม่น้อยเมื่อกล่าวถึงแม่นางเฟิงผู้นี้สายตาปางเผยจะน่าอิจฉาระคนเลื่อมใส เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิเหนือยอดไม้พรีบตามองกระเรียงยักษ์สีรุ้งบนฟ้าเห็นเงาร่างอรชรอ่อนแอนสายหนึ่งบนหัวกระเรียงลำไหล ไม่รู้เฟยเทียนนั่นติดตามมาด้วยหรือไม่ ถ้าตาแก่นั่นมาเช่นนั้นคราวนี้ก็คงยุ่งยากซะแล้ว สายตาเซียวเหยียนกวาดผ่านกระเรียงยักษ์สีรุ้งช้าๆพลางพึมพำในใจระหว่างเซียวเหยียนพึมพำกระเรียงยักษ์สีรุ้งบนฟ้าเริ่มถลาลงก่อนหยุดจอดเหนือพื้นดินเหนือขึ้นไปอีกร้อยเมตร สิ่งแรกที่เข้าสู่สายตาแน่นอนคือเงาร่างชดช้อยที่ชายกระโปรงบิวสะบัดพ้นหัวกระเรียงนั้นสตรีสวมชุดกระโปรงยาวสีลุ้งมองจากมุมไกลฉายแววสูงสักมิอาจปิดบังอำพรางดวงหน้าดุจผลแตงเข้าคู่กับดวงตาดุจอัญมณีสีม่วงอมเทาคู่นั้นทำให้แม่นางเฟิงท่านนี้สวยสง่าดุจดังองค์หญิงแห่งราชอาณาจักรทว่าดูขัดกับสถานที่ซึ่งล้นหลามไปด้วยฝูงชนในเวลานี้ หนึ่งเดียวที่เป็นจุดด่างพร้อยก็คือบุคลิกเย็นชาถือตัวของนางทำให้ผู้คนมีรู้สึกยากจะคิดใกล้ ทว่าดั่งคำหยกแท้ต้องมีตำหนิความเย็นชานั้นไม่ได้ทำให้นางเฟิงท่านนี้คะแนนตกสักเท่าไหร่บุคลิกหน้าตาของนางจัดว่าล้ำเลิศในปัตตภีเซียวเหยียนยังอดชื่นชมใจใจไม่ได้ก่อนเลื่อนสายตาไปที่เงาคนแก่ชราสองคนด้านหลังของนาง สองคนนี้แลดูผอมบางแทบต้านลมไม่อยู่แต่เมื่อสายตาเซียวเหยียนกวาดสำรวจบนล่างพวกเขาสีหน้ากลับเคร่งขึ้นสองคนนี้แม้เทียบเฟยเทียนไม่ได้แต่เทียบกับผู้อาวุโสของหอวัชรวายุอุดรที่ลมโจมตีเขาในวันนั้นกลับเหนือกว่า พลังฝีมืออยู่ที่ระดับปรมาจารย์ยุทธหกดาวโดยประมาณ เซียวเหยียนถอนใจโล่งอกดีไม่ใช่ตัวประหลาดเท่าเฟยเทียนแม้ผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธหกดาวสองคนจะตึงมือสองพอสมควรแต่เทียบกับเผชิญหน้ากับเฟยเทียนเซียวเหยียนกลับยินดีเลือกสองคนนี้ อยู่ในกำมือตัวประหลาดเฒ่าที่มีพลังฝีมือสูงจนน่ากลัวแล้วยังเร็วจนน่าสะพรึงผู้นั้นกระทั่งวินจะทั้งจะวิ่งหนีเซียวเหยียนยังต้องพึ่งดวง นั่นคือแม่นางเฟิงแห่งหอวัชรวายุเหรอสมก็เป็นนามกรโดยแท้สูงศักดิ์ดุจนางหง นึกไม่ถึงแม้แต่นางก็บึงมาโลหิตเทียนซานด้วยดูท่าหนึ่งในสิบคนต้องมีนางคนหนึ่งซะแล้ว นั่นมันก็ไม่แน่ทวีปมัดฉิมคับคั่งด้วยยอดฝีมือใครจะติดหนึ่งในสิบคนนั้นอาศัยรูปลักษณ์กับภูมิหลังคงไม่พอตัวเองต้องเก่งกล้าสามารถด้วยเทือกเขาเทียนมู่เต็มไปด้วยอันตรายร้อยแปดถ้าผู้มีพลังฝีมือระดับสูงเข้าไปในนั้นย่อมก่อเกิดพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงถึงตอนนั้นก็เท่ากับหาความขมขื่นใส่ตัวซะแล้ว ฟังถึงประโยคท้ายๆเซียวเหยียนสะดุดใจขึ้นมาเทือกเขาเทียนมู่มีการจำกัดไม่ให้คนที่มีพลังฝีมือระดับสูงเข้าไปด้วยถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเฟยเทียนก็เข้าไปไม่ได้แน่ถึงจุดนี้เซียวเหยียนค่อยคลายใจถึงที่สุดเพราะเขานึกขยาดตาแก่นั่นจริงๆด้วยสายตาของข้ายังมองไม่ออกถึงพลังฝีมือที่แท้จริงของแม่นางเฟิงคนนี้คิดว่าบนตัวนางมีสิ่งใดกลบเกลื่อนกลิ่นอายเอาไว้แต่ข้าไม่กลัวนางหรอกตราบใดที่ไม่มาหาเรื่องก่อนข้าก็คร้านจะตอแยกับนางเช่นกัน เซียวเหยียนถอนสายตากลับมาพลางพึมพำกับตัวเอง ทางเทือกเขาเทียนมู่มีฝูงชนแน่นขนาดแต่ตอนนี้แทบไม่มีใครเข้าสู่เทือกเขาโดยตรงเพราะทุกคนทราบดีในเทือกเขาผืนนี้ชุกชุมไปด้วยสัตว์อสูรสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปก็คือทางเลือกที่โง่งมอย่างยิ่งดังนั้นคนส่วนใหญ่ต่างรอให้ ให้การปะทุพลังงานเริ่มต้นเพราะถึงตอนนั้นสัตว์อสูรที่สงบเสงี่ยมขึ้นและนั่นคือช่วงเวลาที่ปลอดภัยที่สุด คิดว่าพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงน่าจะเริ่มต้นในไม่กี่วันถึงเวลานั้นคงมีคนกรูเข้าเทือกเขามากกว่านี้แต่คนที่ไปถึงบึงโลหิตเทียนซานได้ไม่รู้จะมีเท่าไหร่ตอนนี้ทำได้แต่สงบใจรอ ถอนหายใจแผ่วเบาเซียวเหยียนละสายตากลับมาเริ่มหลับตาพักผ่อน ผู้อาวุโสมู่ สามหอที่เหลือมีคนส่งมาอีกหรือไม่ เนื้อกระเรียงยักษ์สตรีกระโปรงสีรุ้งกวาดมองฝูงชนเบื้องล่างด้วยสายตาเฉยเมยก่อนเอ่ยถามน้ำเสียงเย็นชาเล็กน้อย ฮึ่มีหรือจะไม่มาถังอิงกระบี่น้ำพุสวรรค์แห่งหอหมื่นกระหมื่นกระบี่ หวางเฉิน แห่งหอสำปลายภพ มู่ชิง มู่ชิงหนวนแห่งหอดาวตก สามคนที่โดดเด่นที่สุดของแต่ละหอล้วนมากันพร้อมหน้าพวกเขาบรรลุถึงระดับมหาราชันยุทธขั้นสุดแล้ว หากได้แช่บึงโลหิตเทียนซานครั้งหนึ่งบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยุทธก็นับวันรอได้เลยโอกาสงามๆเช่นนี้มีผู้ใดยอมละทิ้งล่ะ ด้านหลังสตรีลุง ยายายเฒ่าชุดเขียวคนหนึ่งหัวเราะเสียงพิลึกก่อนกล่าว ได้ยินเช่นนั้นสตรีผงกศีรษะนิดหนึ่งบนดวงหน้าเย็นชาผุดรอยยิ้มบาง ดูท่าการแข่งขันบึงโลหิตคราวนี้จะคึกคักน่าดู คุณหนูท่านประมุขกำชับก่อนมาให้ท่านเพิ่มความระมัดระวังบึงโลหิตเทียนซานคราวนี้ดึงดูดผู้เก่งกล้าหนุ่มสาวของแดนเหนือมาไม่น้อยเว้นแต่สามคนที่พูดถึงเมื่อครู่ยังมีคนอื่นๆซึ่งประกอบไปด้วยคุณสมบัติที่ประชันกับพวกท่านฉะนั้นทำสิ่งใดต้องรอบคอบเป็นพิเศษ ผู้สูงวัยชุดแดงอีกคนเอ่ยขึ้นเนิบๆตัวอย่างเช่นคนที่ชื่อเซียวเหยียนงั้นเหรอ สตรีชุดสีรุ้งเชิดมุมปากขึ้นเล็กน้อยย้อนถามด้วยน้ำเสียงเยียบเย็น คนผู้นี้คือคู่แข่งตัวฉกาจมิอาจประมาทดูแคลนระหว่างทางพวกเราเจอเฟยเทียนประมุขหออุดรเซียวเหยียนสามารถหนีลอดเงื้อมมือของเขามาได้ความเก่งกล้านี้เกรงว่าในรุ่นเดียวกันมีไม่เกินห้าคนคุณหนูก็รู้จักฝีไม้ลายมือของประมุขหออุดรดีย่อมทราบว่าใครจะหลุดพ้นจากเงื้อมมือเขานั้นยากมากลำบากเพียงใดสำหรับเรื่องของเซียวเหยียนหอวัชระวายุช่วงนี้เล่าลือกันหนาหูคุณหนูน่าจะเคยฟังกันมาบ้าง ผู้สูงวัยชุดแดงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ข้าเคยฟังแน่นอนสามารถทลายค่ายกลตารางวิชุก้าวฟ้าของสามผู้อาวุโสอุดรจะเป็นชนชั้นอ่อนหัดไปได้อย่างไรเพียงไม่รู้ว่าถ้าอาศัยพลังฝีมือตัวเองเขาจะทำได้ถึงจุดนี้หรือไม่ในเทือกเขาเทียนมู่มีแรงดันของพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงหากพละกำลังเกินขีดจำกัดก็จะถูกพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงโจมตีฉะนั้นอยู่ในเทือกเขาจำเป็นต้องอาศัยความสามารถที่แท้จริงหากยืมใช้พละกำลังอื่นๆคงยากจะประสบความสำเร็จ สตรีชุดสีรุ้งปัดปอยผมบนหน้าผากในดวงตาสีม่วงอมเทาทอประกายคมปราบขณะกล่าว ตาเฒ่าหัว วันนี้ไฉนเอาแต่พูดยกยอผู้อื่นเล่า เจ้าเด็กนั่นอาจมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ข้าว่าจะเกี่ยวข้องกับร่างวิญญาณที่น่าเกรงขามนั่นมากกว่า ข้อได้เปรียบนี้กลับกลายเป็นไร้ค่าทันทีเมื่ออยู่ในเทือกเขาเทียนมู่ เขาไม่เคยเจอคุณหนูนับว่าโชคดี ถ้าเจอขึ้นมา คุณหนูก็ตัดคอเสียเลย แล้วมอบให้ประมุขหออุดร ยายเฒ่าชุดเขียวด้านข้างยิ้มกล่าว พลังฝีมือของคุณหนู แม้แต่ท่านประมุขยังบอกว่า ใต้ระดับปรมาจารย์ยุทธลงมา หามีคู่ต่อกรไม่ ต่อให้ประสบกับคู่แข่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธบางคนก็ยังต้านทานได้ ฉะนั้นเจ้าอย่าดูแคลนคุณหนูเด็ดขาด พอฟังผู้สูงวัยชุดแดงอดมุ่นคิ้วไม่ได้ขนาดจะเอ่ยคำ สตรีชุดสีรุ้งตรงหน้าเขย่าข้อมือเบาๆกล่าวว่า ผู้อาวุโสหัววางใจเถอะ ข้ารู้อะไรควรไม่ควร ข้าจะระวังมันเต็มที่ เราผู้เฒ่าแค่เอ่ยเตือนเท่านั้น อีกอย่างเซียวเหยียนนั่นอาจจะไม่มาก็เป็นได้ ช่วงก่อนเพิ่งถูกประมุขหออุดรตามล่า ต่อให้หนีรอดไปได้หากก็ยังรู้สึกขยาดอยู่บ้างละ ผู้สูงวัยชุดแดงยิ้มกล่าว สตรีชุดสีรุ้งแย้มยิ้ม ในรอยยิ้มเปี่ยมแววเย็นชา ตาคู่งามกาดมองเบื้องล่าง จากนั้นหลับตาช้าๆ ตอนนี้เรื่องที่นางต้องทำก็คือรอคอยการเริ่มต้นของพลังงานน้ำขึ้นน้ำลง จากนั้นพุ่งไปที่บึงโลหิตให้เร็วที่สุด ในเมื่อหอในเมื่ออีกสามหอที่เหลือส่งสามคนนั้นออกมาเช่นกัน ฉะนั้นการช่วงชิงคราวนี้ต้องสนุกแน่ ส่วนคนที่ซื่อเซียวเหยียนนั่น กลับถูกนางผลักไปไว้ข้างท้าย เรื่องที่เซียวเหยียนสังหารเซินหยุน ทำลายค่ายกลตารางวิชูก้าวฟ้า แม้สร้างความสะท้านสะเทือนอยู่บ้าง หากก็ถูกคนไม่น้อยยกความดีความชอบให้แก่ร่างวิญญาณที่น่าเกรงขามในสถิตที่สถิตอยู่ในกาย ส่วนพลังฝีมือแท้จริงของเขายังเป็นที่คลานแคลงของผู้คนรวมทั้งนาง เวลาถัดจากนี้ก็คือการรอ และหลังจากการเฝ้ารอได้เกือบสามวัน พลังงานในห้วงพสุธาอากาศผืนนี้เริ่มพลุ้งพล่านปั่นป่วนในที่สุด พริบตาที่พลังงานฟ้าดินเกิดความผันผวนนั้น เซียวเหยียนที่นั่งขัดสมาธิบนต้นไม้พลันเบิกตาขึ้น ประกายแปลกๆฉายวาบในดวงตา จะเริ่มแล้วเหรอ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่เจ็ดนะครับ โอ้โหกำลังมันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ อ่ะลืมเปิดเพลง และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
疯癫，到不后如是之我，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，已过蔓延，无争无言无边。